เริ่มจากดีไซน์ด้านนอกกันก่อนนะครับบอดี้ของสปอร์ตทัวริ่งรุ่นปี 2025 มี fairing แบบแอโรไดนามิกที่เฉียบคม และโฉบเฉี่ยวดูสวยงาม และเสริมประสิทธิภาพการต้านลมบังโคลนหน้าไฟหน้าไฟท้าย และไฟเลี้ยวทั้งหมด เป็นเลดเต็มระบบพร้อมกระจกบังลมที่ปรับระดับด้วยไฟฟ้าช่วยลดลมปะทะในความเร็วสูงล้อแม็กแบบหลายก้านน้ำหนักเบา และท่อไอเสียใต้ท้องรถทรงสปอร์ตดูเรียบร้อยและ smooth มากครับ มาโซน cockpit กันบ้างชุดหน้าปัดเป็นจอ TFT สีเต็มรูปแบบเชื่อมต่อบลูทูธได้รองรับแผนที่นำทางและข้อมูลการขับขี่ปุ่มควบคุมบนแฮนด์ที่ปรับความร้อนได้และกระจกบังลม ด้านหน้าที่เลื่อนขึ้นลงได้ช่วยลดเสียงลม และความเหนื่อยล้าขณะเดินทางไกลเบาะนั่งระดับกลางนุ่มสบายทั้งคนขี่และผู้ซ้อนได้พักผ่อนดีมาก มีระบบเกียร์แบบไร้คลัตช์และเบรกมีสัมผัสแม่นยำให้ความรู้สึกควบคุมได้ดี มาดูขุมพลังกันบ้างรุ่นนี้น่าจะมากับเครื่องยนต์ inline four ระบายความร้อนด้วยน้ำขนาดประมาณ 1,000 ซีซีเทียบกับรุ่นใกล้เคียงอย่าง Yamaha Tracer 900 ที่มีกำลังประมาณ 115 แรงม้า หรือ Kawasaki Ninja H2SX SE ที่มีถึง 207 แรงม้า แต่รุ่นนี้จะออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่ลากจูนกลางๆ อยู่ในช่วง 115 130 แรงม้าเน้นใช้งานจริงง่าย ไม่หวือหวาจนยากควบคุม พร้อมแรงบิดตอบสนองดี อิเล็กทรอนิกส์จัดเต็มเช่นคันเร่งไร้สายหลายโหมดระบบควบคุมการสลิป ABS ในโค้งและ Quick Shifter อีก ทั้งมี Cruise Control ชุดช่วงล่างกึ่งอัจฉริยะช่วยปรับแรงดันอัตโนมัติทำให้ขี่สนุกบนโค้งแต่ยังคงนุ่มสบายบนทางไกล เวลาอยู่บนถนนจริงรุ่นนี้ทำได้ดีมาก ในเมืองสามารถขับในโหมดผ่อนคลายเครื่องยนต์ทะลุถนนได้ลื่นไหล ไม่กระชากเกินไปพอออกนอกเมืองเปิดคันเร่งแล้ว ได้แรงบิดกลางที่ดีมากสำหรับเร่งแซงมี Cruise Control ช่วยลดความเหนื่อยล้าบนทางไกล และช่วงล่างซับแรงสะเทือนได้เยี่ยม ระบบเก็บสัมภาระที่ให้มาตามคลาสนี้ถือว่าฉลาดใช้ rack ด้านข้างแบบล็อกได้ฝาปิดท้ายสะอาดตาใส่หมวกกันน็อกหรือชุดเดินทางได้สบายมีช่องเก็บของเล็กๆใต้เบาะและแผงแดดเพื่อเก็บของจุกจิก ราคาคาดว่าน่าจะอยู่ระหว่าง 14 000 18 000 ดอลลาร์ในตลาดสหรัฐ ถ้าวางตำแหน่งระดับกลางการติดตั้ง ABS Cruise Control Quick Shifter ชุดช่วงล่างอัจฉริยะและกระเป๋าสัมภาระจะราคาอยู่ราว 16,000 ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tracer GSX-S 1000 GT หรือ S2SX SE ที่ราคาใกล้เคียงถือว่าให้ความคุ้มค่าดีมาก เรื่องการดูแลรักษารุ่นนี้ใช้โซ่ขับเคลื่อน จึงต้องปรับและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่าเช็ควาล์วอยู่ที่ประมาณ 9 0 0 0 12 000 ไมล์เฉลี่ยน้ำมันกินประมาณ 45 55 mpg แล้วแต่สไตล์การขับ มาดูจุดนั่งผู้ซ้อนกันบ้างเบาะผู้ซ้อนกว้างรองรับดีพนักพิงมั่นคงมี rack จับแข็งแรงชุดช่วงล่าง และเบาะเน้นความนุ่มพอเหมาะสำหรับขี่สองคนระยะไกล เสียงสะท้อนจากในฟอรัมและรีวิวก็ตรงกันเลยพี่ๆใน Reddit พูดถึง Triumph Tiger และ Tracer ว่า Inline Triple Magic ให้แรงบิดช่วงกลางเครื่องดีเยี่ยมและหลายคนชื่นชอบสมดุลของรถในคลาสนี้ตรงกับที่เจอในรุ่นนี้เลยครับ สรุปแบบไม่ตัดหัวเรื่องรถสปอร์ตทัวริ่งปี 2025 คันนี้จัดเต็มทั้งรูปลักษณ์ที่ลู่ลมโคมไฟเลดและกระจกปรับระดับเทคโนโลยีในคอกพิทครบครันเครื่องยนต์บาลานซ์กำลังอิเล็กทรอนิกส์และช่วงล่างอัจฉริยะรวมถึงระบบเก็บสัมภาระและความสะดวกสบายราคาอยู่ในกลุ่มกลางใครมองหารถที่ขี่โค้งสนุก และเดินทางไกลได้สบายต้องไม่พลาด